สวัสดีครับพี่ อะไรครับ กล่องพีเทคตัวใหม่ ผมมีแต่ 9.1 นะจูนบลูทูธได้ พี่มี Android ป่ะล่ะ ใช้ Android จูนเลย เปิดหน้าร้านอยู่ 6,000 พี่ก็ส่งลูกค้าไป ผมก็ส่งพี่อยู่แล้ว 4,800กำไรหน่อๆ 1,200
พี่อย่าเงียบดิเอาดิ
เออ
พี่ตอบผมบ้างดิ
พี่ทำรถรุ่นอะไร สเปคอะไร 58.5 ชัก 25 ใช้ก้านเลยพี่ ก้านมะละกอ สลักเท่าไหร่
Potato?
สลักไม้ไผ่ เฮ้ยมันวิ่งได้เหรอพี่ หลบวาล์วเท่าไหร่เนี่ย ใช้แคมอะไร แคมยก 12หลบวาล์วเท่าไหร่8 ศอกบ้าไปแล้วโอ้ยไปสั่งของใหม่มาโน่น
Yeah, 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 yeah.